นี่ค่ะ วันนี้คุณยายไปช้อปปิ้งมาได้ taco มาค่ะ แผ่น taco อยากกินวันนี้ แล้วก็ซื้อเนื้อมาด้วย ซื้อเนื้อมา1แพ็ค500 กรัมนะคะ ครึ่งกิโล 20 โคน taco นี่ 5 โคนนะคะ 25 บาท 20 โคนนี่ก็ 100 บาท ก็ได้ taco mix มาด้วยค่ะ taco mix spicy ในนี้ก็จะมีเกลือส่วนผสมนะคะ ยี่หร่า พาปริก้านะคะ แล้วก็แป้งข้าวโพด กระเทียมผง หอมผง พริก แล้วก็กลิ่นแต่งนะคะ มีขมิ้นผงด้วยค่ะ มีขมิ้นผงด้วยค่ะ นี่แหละค่ะ เสร็จแล้วยายก็เลยเอามาทำนะคะ เอามาทำจะต้องเอามาผสมกับ เขาบอกว่า 500 กรัมนะคะ 1 ซองเนี่ยใช้เนื้อ 500 กรัม เขาก็จะบอกวิธีทำค่ะ นี่เห็นไหม ให้คุณผัดเนื้อ ให้คุณผัดเนื้อเนี่ย 500 กรัมนะคะ เขาก็จะเขียนไว้ แล้วก็พอผัดเสร็จจนเนื้อเนี่ยเปลี่ยนสีนะคะ ก็ใส่ผงอันนี้ลงไป แล้วก็ตามด้วยน้ำนิดหน่อย แค่นั้น แต่คุณยายไม่เอาแค่นั้นค่ะ คุณยายใส่หอมลงไปด้วย ทั้งหมดนี้เดี๋ยวนะคะยายให้ดูก่อน ซื้อ cheese มาด้วย cheese ค่ะ 11 โคน 60 บาท อันนี้ 5 โคนนะคะ เป็น taco sauce taco sauce นี้ก็อยู่ที่ 25 บาทค่ะ <laughs> ยังไม่พอนะคะ ยังมีอีก นี่คือกัวกาโมลีนั่นก็คืออะโวคาโดนะคะ salsa Mexican guacamole <laughs> guacamole นะคะ นั่นก็คืออะโวคาโดผสมกับยี่หร่ากระเทียม โอ้ย เยอะแยะค่ะ คุณยายขี้เกียจทำเองก็เลยซื้อแบบเป็นขวดมาลองกินดูนะคะ ทุกอย่างมี 5 คนก็เลยซื้อมานะคะ มาดูกัน กระทะตั้งไฟนะคะ ใส่น้ำมันไปนิดหน่อย 1 ช้อนโต๊ะประมาณนั้น เปิดไฟเต็มที่นะคะ เบอร์ 6 ยายมี 6 เบอร์ เปิดเบอร์ 6แล้วก็ยียียีนะคะ ที่ยีเนื้ออย่างดีเลยค่ะ อันเนี้ย จนเนื้อเขาเปลี่ยนสีนะคะ พอเนื้อเปลี่ยนสีเสร็จเราก็จะใส่หอมลงไปค่ะ แต่ก่อนอื่นที่บ้านนี้นะคะเขาจะนิยมเทน้ำตรงนี้ออกนะคะ คือน้ำเนื้อตรงเนี้ยเขาจะไม่เอาค่ะ คนที่นี่นะคะ ยายก็จะเทออกค่ะ ยายก็เทน้ำออกแล้วนะ น้ำเนื้อเนี่ยจะทำให้คาวนะคะ ยายก็เลยลองทำดูค่ะ คราวนี้เราก็จะใส่หอมลงไปเลยนะคะ หอมสดค่ะ หอมสด1หัวนะคะ แล้วก็ใส่ผงลงไปค่ะ ผงนี้1ซองต่อเนื้อครึ่งกิโลนะคะ ใส่ลงไปเลย นี่ค่ะ เขาบอกใส่น้ำนิดนึงนะคะ ยายใส่ลงไปนิดเดียวค่ะ แล้วก็ผัดเครื่องให้เข้ากัน โอ้สีสวยแล้วค่ะ หอมหุยหุยเลยคราวนี้ หอมยี่หร่ามากเลยค่ะ แล้วก็เห็นไหมคะ สีของขมิ้นก็ออกมาละ โอ้ย เดี๋ยวยายใส่ผงกระเทียมอีกค่ะ ยายชอบกระเทียม ชิมดูค่ะ ผัดไปสักประมาณ 4-5 นาทีนะคะ พอหอม เขาสลดยายก็พอแล้วค่ะ อร่อย ก็จะใช้แค่ครึ่งเดียวค่ะ อีกครึ่งหนึ่งเราก็เก็บไว้ เราจะกินกี่แผ่นแล้วก็อุ่นเท่านั้นค่ะ ยายว่าประมาณ 3-4 แผ่นนี้ยายก็จุกแล้วค่ะ <laughs> นี่ ก็จะไปอุ่นนะคะ ค่ะ คริส 1 นาที นี่ค่ะยายก็จะมี ผักกาดนะคะธรรมดาผักกาดนี้ จะเข้าผักกาดขาวนะคะจะเข้ากับ อาหารเม็กซิกันค่ะ ค่ะแล้วก็แครอท คือถ้าเราหั่นผักเป็นชิ้นยาวนะคะ เราก็จะทำผักอื่นเป็นชิ้น ยาวเหมือนกับผักที่เราหั่นค่ะคือถ้าเราจะมาหั่นแครอทอย่างนี้ เห็นไหมคะก็จะไม่เข้ากับผัก ความยาวของผักนะคะนี่คือที่ยายเรียนมา คือเราหั่นไปทางไหนเราก็หั่นไปทางเดียวกันค่ะให้เขาสวยเหมือนกันนะคะ <laughs> จากนั้นไปไทยหรั่งสวัสดีค่ะ มาค่ะมากิน taco กับยาย taco ยายก็เสร็จแล้วนะคะ นี่ค่ะยายก็จะมีเซนซ่านะคะ ซึ่งคุณยายก็จะปรุง <laughs> คือยายชินค่ะที่บ้านยายก็จะใส่ เซนซ่านะคะ5โคนแค่นั้นเอง25 บาท ยายก็จะใส่พริกป่นเพิ่มค่ะ ใส่ได้นะคะไม่ผิดกฎหมาย <laughs> คือเรากินเผ็ดคนเม็กซิกันเขาก็กินเผ็ดค่ะ คนสเปนก็กินเผ็ด อาหารนี้จะมีที่เม็กซิกันเม็กซิโกนะคะกับสเปน จะกินคล้ายๆกัน เสร็จแล้ว ปรุงเสร็จแล้วนะคะยายก็จะใส่ผักค่ะ ใส่ใน taco ยายที่ตั้ง taco ยายก็ซื้อมานะคะเนี่ย ซื้อมาจากร้านขายของเก่า ใส่ผักลงไปค่ะใส่นิดๆหน่อยๆลงไปนะคะไม่ใส่เยอะ เพราะเราเดี๋ยวจะไม่ได้ใส่เนื้อเด้อ <laughs> ใส่ผักเยอะเดี๋ยวใส่เนื้อไม่ได้ เดี๋ยวได้กินเนื้อน้อยนะคะ จากนั้นเนื้อที่เสร็จก็จะเป็นอย่างนี้ค่ะ นี่ค่ะ เนื้อที่ผัดเสร็จแล้ว สีน่ากินใช่ หอมยี่หร่าค่ะหอมยี่หร่าหุยๆอยู่ นี่ จากนั้นนะคะ เราก็จะใส่ cheese ลงไปค่ะ ใส่ cheese แต่ใครจะใส่ผักก่อนหลังไม่มีปัญหานะคะ คือว่าแต่เรากินได้ taco เนี่ย <laughs> เดี๋ยวก็จะใส่ cheese ลงไปนะคะเพิ่มความนัว cheese นี้60ยายก็บอกแล้วนะ60 บาท เป็น cheese ของเม็กซิกันโดยเฉพาะนะคะเขาบอก Tex-Mex ถ้าคุณยายไม่มาพรุ่งนี้แสดงว่าสิวขึ้นนะคะ <laughs> จากนั้นทา น้ำซอสค่ะที่ยายปรุงไว้เมื่อกี้เนี่ยใส่พริกป่นลงไป อุ้ยพระเจ้าช่วย กัวกาโมลี่ ไม่รู้อร่อยหรือเปล่านะคะสำเร็จมาอย่างเงี้ยส่วนมากยายจะทำเอง แต่ไหนๆก็ไหนๆเรา5 โคนเองก็เลยซื้อมา ลองชิมดู น่ากินไหม อ่ะ นี่ค่ะ น่ากินเนาะ อุ้ย มาค่ะมากินกัน อร่อย หอมกลิ่นยี่หร่า แล้วความเปรี้ยวของเซนซ่า แล้วความนัวมันของ cheese อร่อยมากเลยค่ะ ที่บ้านใหญ่ก็ขายนะคะ ชอบอันนี้ที่สุดเลย พอดีมับ ชอบที่เขาเปรี้ยวๆ เผ็ดๆ ทุกอย่างเข้ากันเข้ากัน รสชาติเนื้อนัวพอดีเลยค่ะ ซองที่เขาให้มานะอย่างนี้เลย เครื่องปรุง ขาดพริกดอง ยายชอบรสชาติ cheese ทุกอย่างแรงแป๊ดมาเนี่ย มาเจอ cheese ละมุนเลยค่ะ ละมุน มันหอมหอม อร่อยมากๆเลยค่ะ แนะนำนะคะ ใครนึกไม่ออกก็นี่แหละค่ะ เมนูง่ายๆ บ้านเราก็มีขายนะคะ เป็นเซตเลย เจอกับยายใหม่ค่ะ ร่ำรวยทุกคนนะคะ